มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินกันเลยจ้ะ วันนี้นะคะ นี่มีลาบเต้าหู้ แซ่บเด้อพี่น้อง อร่อย มะเขือมีทั้ง เอาไปต้มแล้วก็สดสด มีชะอมนำจ้ะโอ้ ขมอำลำอำลำเลยพี่น้องจ้ะ ผักสะเดาบ่แม่นชะอม กินกินกับแจ่วพริกผงเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆ พอดีบ่มีปลาจ้ะ ก็เลยบ่ได้ทำป่น อืม มะเขือต้ม อืม อร่อย อันก่อไฟจ้ะแล้วก็เสียงพัดลม เสียงมันจะดังหน่อยนึงเด้อ นานๆได้กินสะเดา แถวบ้านจะกินกับลาบหมูเนาะ บางคนเขาก็กินกับอันปลาดุกย่าง กับพริกน้ำปลาหวาน ใบมันเอาไปเผาแล้วก็กินกับลาบก็แซ่บจ้ะสะเดา มาจ้ะ ลาบเต้าหู้กันต่อ อร่อยมีประโยชน์เด้อลาบเต้าหู้ แซ่บๆด้วยจ้ะพี่น้อง อืม กินกับผักสลัด พี่น้องใกล้หมดแล้ว โอ้ยลาบเต้าหู้แซ่บๆ มะเขือแก่ไปหน่อยนึงจ้ะ มีเม็ด แต่บ่เป็นหยังดอก ตัดไส้ติ่งออกละ กินได้จ้ะ เผ็ดอยู่เด้อ สามคำสุดท้ายละ เอาน้ำพริกเลยละกัน โรยไปเลยจ้ะ โรยไปเลย แล้วก็เอาลาบเต้าหู้จักหน่อยนึง กินกับสะเดา มะเขือ แซ่บๆ โอ้ย เผ็ด มาจากคำสุดท้ายไปแล้วทีเนี้ย อืม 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 เผ็ด ไปแล้วพี่น้อง บายเด้อ บ๊ายบาย